Everybody get your fucking hands up.
โอเค สวัสดีนะครับน้องๆ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องของพี่นะครับ ไม่ได้เจอพี่ซะนานเลยน้องๆ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อย่างที่พี่บอกไปนะ โรงเรียนเปิดแล้วนะครับ ต้องไปทำการเรียนการสอนแล้วนะ ไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปแล้ว ช่วงนี้เรียนออนไลน์กันหรือเปล่านะ มีโรงเรียนไหนเปิดแล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยละกันนะครับ พี่ลงคลิปล่าสุดไปเมื่อ4วันที่แล้วอะแล้วพี่ก็ลงอาทิตย์ละแค่วันละอาทิตย์หนึ่งอะลงแค่คลิป2คลิปเองนะน้องๆ คือมันไม่ได้จริงๆ คือเวลาน้อยมากนะ เวลาพักผ่อนแทบจะไม่มีเลยจริงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์คลิปช่องพี่นะ เดี๋ยวพี่จะหาเว็บใหม่ๆมาลงให้ดูเรื่อยๆเผื่อใครชอบสุ่มตาม แต่สุ่มตามแล้วไม่ออกไม่ต้องมาด่านะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ อยู่ใน Hello Zone อีกแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นคลิปที่2ของพี่นี่แหละ Hello Zone นะ สุ่ม ID Free Fire สุ่มเพชร Free Fire ออกง่ายได้จริงโคตรคุ้มนะเขาว่าอย่างนั้นว่ะเฮ้ย เดี๋ยวมาดูดิว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับ ผู้ติดตาม322 คนทุกคน แสดงว่ามียอดเติมหนักอยู่นะ เติม300เติม300รับ400เครดิต แถมเพชรอีก68เพชร เฮ้ย ดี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 โปรโมชั่นดีนะ โปรโมชั่นนี้น่าสนใจดีนะครับ มากลับมาที่นี้ มีสุ่ม ID ไม่มีเกลือ มี ID ทุกช่อง ID ทุกช่องนะครับ โอ้โห เน็ตช้าเหลือเกิน 49 เครดิต ID ทุกช่องนะ เขาว่าอย่างนั้น แต่พี่ไม่เล่นหรอก น้องๆ สุ่ม ID แล ID เทพ20 เครดิต ID ทุกช่องว่ะ แล้วก็มีเป็นเหรียญนะ5 บาท1ช่อง โอ้โห เดี๋ยวดูสุ่มปักธงดิ ปักธงออกจริงเปล่า โอเค สุ่มปักธงใช้ทั้งหมด 99 เครดิต ก็คือมันมีกล่องปริศนา ซึ่งเราไม่รู้ว่าได้เกมอะไร เอ้ย ไม่รู้ เราไม่รู้ว่าได้ของอะไร ID หรือเป็นอะไรนะ แต่ว่าฝั่งนี้ก็คือถ้าปักธง ID ปักธงเลยอะแร่ๆเลยแหละนะ เอาไง เอานี้เลยนะ เพราะว่าพี่เติมมาแค่100นะครับ พี่ต้องการอะไรที่มันออกชัวร์ได้ชัวร์จบเลยปึ้งเดียวจบนะ ไม่ต้องไปหมุนหลายรอบนะครับ100ก็คือสุ่มๆไปเถอะนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ มาเติม เอ้ย สุ่มไหนๆก็เติมมาแล้วก็ต้องสุ่มอะครับเนาะเขาไม่ให้ถอนนะ ไปเอาสุ่มดิ สุ่ม ID ปักธงสุดแหล่เฮ้ยออกปักธงน้องๆคือพี่ยังงงอยู่เลยตอนแรกมันขึ้นเงินไม่พอคืออะไรวะ อ๋อพี่กดหลายรอบเกินไป นะไม่ดีนะ เว็บบั๊กไปแล้วมั้งเนี่ยกูได้จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูดิไอ้เหี้ยกูได้ไหมเนี่ย ไหนดูดิทุกคน ได้นะครับมันขึ้น ID ปักธงสุดแลเดี๋ยวพี่ไปทำการทักหาเพจเขานะครับน้องๆแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่ได้ปักธงจริงหรือเปล่านะโอเค
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน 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 เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
Everybody get your fucking hands up.